เบิด 420 กว่ากิโลจากอันจัตุรัสชัยภูมิ มื้อนี้ก็บ่ไกล อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด มาฮอดจอดถึงแล้วแม่ ข่อยเมื่อยหลาย เมื่อยบ่อ้วน
เมื่อย
เมื่อยหม่องไหนคะ ขี่รถอะ ขี่รถหลับมาโกนมาสุดทาง มื้อแลงบ่าวนนท์สิไปไลฟ์สดหน้าเวทีให้เบิ่งนะครับ ตอนเย็นไลฟ์สดที่หน้าเวทีให้เบิ่งเด้อครับ เมื่อคืนนี่บ่าวนนท์จบไลฟ์ไว เพราะว่าสัญญาณมันไม่ชัดครับ ระบบมัน เดี๋ยวนี้สัญญาณเป็นจั่งใดบุแม่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วกับเฟซบุ๊กกับจักจั่งใด โอเลโอเลอยู่ เมื่อยหลาย เมื่อยขี่รถจนเหงา หลับสามตื่นก็บ่ฮอดจักเทื่อ สกลนคร วันนี้นะครับ เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับ สนามเพิ่นแม่ โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน บ่าวนนท์สิพาย่างไปเบิ่งสนาม วันนี้ใจเกินร้อยอยู่ป่าบักม่วงหิมพานต์ อีหลี ข่อยมาเบิ่งผู้เต็มสักลากอยู่แม่ สิบ่ได้เก็บนี่มาขั่วบ่ เก็บบักม่วงหิมพานต์แม่ นี่หล่นเต็ม สีเหลืองๆ นี่หล่นเต็มไปเลย เนาะ เขากินแบบใดนี่ เราจะ
ขั่วจะเห็นอยู่นี่ พอที่เขาเฮ็ดเสร็จแล้ว
ตากแดดก่อน
ผ่าตากแดดก่อนบ่
จะทอเปลือกมันออก
สวัสดีแม่สมปองด้วยครับ สวัสดีอีพ่ออีแม่ สุเบิ่งสนามแม่ โอ้ย 10 10 10 10 มื้อแลงเบิ่งฟรีพร้อม อยู่ว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ฟ้อน ชาตินี้เกิดเป็นคนได้ม่วนโฮเซลแม่ ชาติหน้าตายไปจักสิได้เป็นอีหยังก็บ่จัก เพิ่นก็ผู้ล้มเสียหาย ผู้ตายเสียจาก ผู้ไปทางหน้าเพิ่นบ่กลับมาบอกเด้ ทางหน้า โอ้ย สุขสำบายอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ ได้นอนอยู่นอนแซ่บ เพิ่นก็บ่กลับมาบอก ฉะนั้นระหว่างที่เฮาเป็นคนอยู่ มาม่วนนำเพิ่น มาเอาบุญนำเพิ่น ม่วนเต้ยโสตายมื้อแลง ตีลังกาลงไปครับแม่ นะครับ ตอนเย็นนะครับ คือคักอีหลีแม่อีหลี คากันดี
ปีเพิ่นมาก็มี
บ่ ก็มีหยอกกันเป็นธรรมดา บ่ โอนให้เพิ่น ผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ บ้านดงมะไฟ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ เบิ่งตลอดสอดแจ้ง เบิ่งสนามแม่ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปแห่ผะเหวดอยู่ จากสนามก็สิเต็มไปด้วยสาดนะครับ